ข้าวหมูกรอบพริกเกลือพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ หมูกรอบสูตรเร่งรัดนะครับสูตรเร่งรัดก็คือ นี่ หมูสามชั้นเป็นแผ่นๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไปต้มแล้วเราก็จะเอาไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันต้มน้ำ เกลือ เนี่ยใส่ไป1ช้อนเลย น้ำส้มสายชูเนี่ยเราก็ใส่ไปอีก1ช้อน หมูสามชั้นนี่ก็เอา ด้านหนังลง ต้ม20นาที ครบเวลา20นาทีแล้วนะครับก็พอเลยพอ ขั้นตอนต่อไปก็จะใช้ส้อมเนี่ยนะครับ ทิ่มหนังให้พุนถี่ยิบในขณะที่เขากำลัง ร้อนๆอย่างนี้นะครับก็จะ เข้าง่าย นี่นะครับ ง่ายแต่ก็จะโอ้ ร้อนมือ นี่นะครับ พุน ถี่ยิบเลย ละเอียดถี่ยิบแบบนี้ น้ำส้มสายชูนะครับเราก็จะ ทาด้านหนังบางๆลงดิเอาลงแล้วนะครับ นี่ครับบางๆทาน้ำส้มสายชูเสร็จแล้วเราก็จะทำการบั้งเนี่ยเพื่อให้เวลาเอาไปประกอบอาหารเนี่ย จะได้หั่นกันง่ายๆเกลือ ก็จะเอามาโรยแล้วก็ทาเนี่ยครับนี่ครับไปในซอกในซอยอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะ รอบเลย ก็จะเปิดเลยนะครับนี่นะครับหม้อทอดไร้น้ำมันเราก็จะ ใส่หมูกรอบของเราอะลงไปเลยแล้วเราก็ใส่ลงไปปิดเลย ก็ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอุณหภูมินะครับเราก็จะปรับไปที่200องศาเซลเซียสนะครับโอเคแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเวลานะครับเวลาแล้วก็ไปเลยครับ50นาที เปิดโอ๊ยเลย ไม่ใช่ปัญหาครับกดลบได้ แบบนี้ โอเค ไป ครบเวลาแล้วก็มาดูกัน นี่นะครับ ดูน้ำมันนี่ น้ำมันนี่เพียบเลยนะครับน้ำมันที่ออกมาจาก หมูกรอบของเราเนี่ยโอ้โหรีดน้ำมันได้ดีมากเลย น้ำมันเนี่ยก็เก็บไว้ ทำอาหารอีกหรือว่าจะคลุกกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยนะครับเนี่ย พริกเกลือนะครับนี่ก็จะเป็นพริกขี้หนู กระเทียม เกลือนิดหน่อย พริกเกลือนี่ก็จะ โขลกหยาบนะครับ แล้วก็มะนาว น้ำปลาก็ต้องมากกว่านะครับน้ำปลานี่3ช้อน น้ำตาลตามชอบ หมูกรอบของเราเย็นตัวลงแล้วเราก็จะมา หั่นกันนะครับ นี่นะครับข้างในยัง ชุ่มฉ่ำอยู่เลยนะครับเนี่ยถึงแม้ว่าจะรีดน้ำมันออกไปเยอะแล้วนะครับแต่ก็ ยัง ชุ่มฉ่ำ แบบนี้ สวยงามมาก ก็การหั่นนี้เราก็ต้องใช้มีดคมๆนะครับเฉือนลงไปเลยชับอย่างนี้นะครับ หมูกรอบนี่ถ้าเขากรอบดีกันเนี่ยเขาก็ดูทรงแบบนี้ หมูกรอบนี่เรียงใส่จานข้าวกับน้ำจิ้มพริกเกลือแล้วนะครับก็ต้องมี นี่นะครับ ไข่ต้มยำมะตูม ข้าวหมูกรอบพริกเกลือ พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับกรอบก็เรียงใส่จานแบบสวยงามเลยนะครับก็เรียงให้เต็มจานไปเลย ไข่ต้มยำมะตูมนะครับน้ำจิ้มพริกเกลือนะครับก็ ผักชีก็ตามตำแหน่งเลยนะครับผักชีโรยหน้า มีแตงกวาด้วย แบบนี้ ข้าวหมูกรอบพริกเกลือ ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ก็ตามหน้าที่นะครับ ทำเองกินเอง อร่อยเอง มื้อนี้ก็อิ่มอร่อยอยู่คนเดียวเลยนะครับนี่ ชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ